บัดนี้ เธอทั้งหลายได้น้อมนำเอา ธูปหอมเทียนสว่าง ดวงดอกไม้ มาขอสมาทานพระกรรมฐาน มอบกายถวายชีวิต ภายใต้อารักขาของ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาภาพในนามของประธานสงฆ์แห่ง ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน หรือมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ ก็ขอเจริญพรยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน เข้าสู่คอร์สภาวนา ตื่นรู้อยู่ในงานเพื่อการเรียนรู้ธรรมะ สำหรับสื่อมวลชนต่อไป จริงอยู่เราอาจจะอยู่ที่นี่เป็นช่วงเวลาที่สั้นอย่างยิ่ง สิบแปด ตอนบ่าย สิบเก้า เต็มวัน ยี่สิบ ตอนเช้า ก็ถือว่า เอา สิบแปด ตอนบ่าย บวกกับ ยี่สิบ ตอนเช้า สิบเก้า เต็มวัน เราได้สองวันเต็มๆ ฉะนั้น เวลาเราก็สั้น แต่ว่า ท่ามกลางเวลาที่สั้นอย่างยิ่งนี้หากเราเติมความตั้งใจเข้าไป สั้น อาจจะยาว น้อย อาจจะมาก บางทีอาจจะประเสริฐกว่าคนที่อยู่มาเป็นสิบปียี่สิบปี แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศีลคืออะไรสมาธิคืออะไรภาวนาคืออะไร เจริญสติคืออะไรกราบเบญจังคประดิษฐ์ทำอย่างไรเดินจงกรมทำอย่างไร ดื่มน้ำปานะอย่างมีสติเขาทำกันอย่างไรศีลแปดคืออะไรอาจจะไม่รู้ บางคนทั้งปีทั้งชาติเข้าวัดเป็นประจำเต็มที่ก็ได้แค่ให้ทาน สมาทานศีล แต่ไม่เคย ประพฤติปฏิบัติสมาธิภาวนา ฉันแต่การกราบการไหว้ก็ยังทำไม่เป็น แต่เราท่านทุกคนมาอยู่ที่นี่ ก็จะได้เรียนรู้ ศิลปะการเจริญสติ ผ่านการกราบการไหว้การทำวัดสวดมนต์ การนั่งสมาธิการเดินจงกรม การถอดปริศนาธรรม ในมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ และการเจริญกายคตาสติภาวนา โดยครูสอนโยคะที่เรียกว่าโยคะภาวนา ก็จะมาแนะนำให้เราปรับสมดุลกายสมดุลใจสมดุลงานสมดุลชีวิต และนอกจากนั้นก็จะได้ฟังธรรมบรรยาย เพื่อขยาย วิสัยทัศน์ของเราให้มีความรู้ทั้งทางโลกทางธรรม ฉะนั้นกิจกรรมบดามีเหล่านี้ ก็จะมีส่วนอย่างมีนัยสำคัญ ให้ สองวันของท่านทั้งหลาย ไม่ใช่สองวันที่สูญเปล่า อาตมาเชื่อมั่นอย่างนั้น เพราะว่าในชีวิตของอาตมามีโอกาสได้อยู่กับครูบาอาจารย์หลายท่าน บางท่านอาตมาก็ได้อยู่กับท่านนานๆ บางท่านอาตมาก็ได้อยู่กับท่านสั้นๆ อย่างสวนโมกขพลารามอาตมาก็ไปแค่ไม่กี่วัน แต่ว่าเป็นไม่กี่วันที่ส่งผลสะเทือนถึงชีวิตอาตมาทั้งชีวิต หลวงพ่อชาสุภัทโท อาตมาไม่ทันท่าน แต่ทุกคืนอาตมานอนหลับไปพร้อมกับเสียงธรรมบรรยายของท่านตั้งแต่ยังเป็นเณรน้อย ฟังทุกเรื่องฟังทุกชุด หลวงปู่ติชนันหันผู้นำทางจิตวิญญาณของโลก อาตมาได้อยู่กับท่าน สองอาทิตย์เต็มๆ ที่หมู่บ้านพลัมประเทศฝรั่งเศส แต่ว่าเป็นสองอาทิตย์ที่มีความหมาย ส่งผลต่อการตัดสินใจของอาตมาทั้งชีวิต นอกจากนั้นท่านมาเมืองไทยอีกสองครั้ง ทุกครั้งท่านก็เมตตาให้อาตมาได้เข้าไป สนทนาธรรมอย่างใกล้ชิด ท่านเมตตามากท่านเอ็นดูมาก ทุกครั้งที่ไปกราบ ท่านจะรินชาถวายด้วยตัวท่านเอง ฉะนั้น การได้อยู่กับครูบาอาจารย์ ถ้าเราอยู่ไม่เป็น บางคนอยู่เป็นเดือนเป็นปีไม่ได้อะไร แต่บางคนอยู่เป็น ดูเป็น อยู่แค่ครึ่งวันก็ได้เรื่อง นะปราท่านถึงบอกว่าถ้าไปอยู่กับครูบาอาจารย์ก็ให้อยู่แบบพ่อครัว พ่อครัวนี่อยู่ในครัว หยิบทัพพีขึ้นมาเดี๋ยวก็ชิมแกงรู้รสทันที แต่ทัพพีอยู่กับหม้อแกงทั้งปีทั้งชาติไม่รู้อะไร ไม่เพียงไม่รู้อะไรนะบินด้วย เนี่ย ฉะนั้นเรามาอยู่ที่ไร่ชวนตะวันนะ อยู่แบบพ่อครัว เราต้องรู้เราลิ้มชิมรส แล้วก็ ต้องรู้รส อย่าไปอยู่แบบทัพพี ซึ่งอยู่แล้วไม่ได้อะไรเลย โดยเหตุดังนั้นก็ขอให้เรามาประพฤติปฏิบัติที่นี่โดยการถือหลักว่าทำหนึ่งได้ร้อยทำน้อยได้มาก นะทำหนึ่งได้ร้อยทำน้อยได้มาก less is more นะ น้อยเป็นมากได้ถ้าเราทำถูก น้อยเป็นมากได้ถ้าเราตั้งใจ น้อยเป็นมากได้ถ้าเรา มีครูบาอาจารย์ที่เป็นกัลยาณมิตรจริงๆ ฉะนั้นก็ขอให้เธอทั้งหลายทุกท่านทุกคน ได้โปรดเตือนตัวเอง สำเนียกว่าเรามีเวลาน้อย แต่เราจะใช้วันเวลาที่แสนน้อยนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าสำนึกถ้าตระหนักอย่างนี้อยู่เสมอ อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าบางที คืนวันที่เรามาอยู่ด้วยกันแสนสั้นนี้อาจจะเป็นโมงยามที่ดีที่สุดในชีวิตของเราก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ฉะนั้นเมื่อเราได้มาอยู่ด้วยกันเรามีโอกาสดีอย่างนี้ก็ขอให้ประพฤติปฏิบัติให้เต็มที่และให้ดีที่สุด อาตมามีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง ซึ่งเคยมาปฏิบัติธรรม แล้วก็ กลับไปบ้าน ก็ไม่เห็นว่าธรรมะมันจะมีคุณค่าอะไร มาฝึกเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะ พอกลับไปบ้านก็สติแตกประจำ ก็ยังบ่นๆอยู่ว่า ฉันไปทำทำไม ทำแล้วก็ไม่เห็นบรรลุอะไรขึ้นมา วันหนึ่งจับพลัดจับผลูมีเรื่องมีราว ไปอยู่ในคุก และไม่มีใครรู้เรื่องเลย ตำรวจจับไปอยู่ในคุก ไม่มีใครรู้ไม่มีใครไปประกัน อยู่ที่นั่นตั้งสองอาทิตย์กว่าจะมีคนรู้เรื่อง เธอบอกว่า พอเข้าไปอยู่ในคุกและได้ยินเสียงลั่นดานกุญแจเท่านั้น เธอนั่งคอตกแล้วก็บอกตัวเองว่า ซวยแล้วไง ฉันมาที่นี่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น โทรศัพท์ถูกยึด จะติดต่อใครไม่ได้ทั้งหมดทั้งสิ้น พอพัสดีเดินกลับออกไป ได้ยินแต่เสียงฝีเท้าเขากระทบพื้นซีเมนต์ เธอบอกว่านั่นมันสัญญาณอันตรายชัดๆไม่รู้ว่าเขาจะขังเราไว้นานแค่ไหน ผ่านไปสิบนาทีแรกแทบล้มประดาตายเพราะจะเป็นบ้าให้ได้ แต่หลังจากผ่านไปยี่สิบนาทีเธอนึกขึ้นมาได้ว่า เราเคยผ่านการเจริญสติ ในนั้นไม่มีอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นสมุดปากกาไม่มีหมอน ผ้าปูที่นอนไม่มีมีแต่ห้องโล่งๆพอมีแต่ห้องโล่งๆเธอกำลังเผชิญกับการคุกคามอย่างน่ากลัวที่สุด รู้ไหมอะไรกำลังคุกคาม ในนั้นไม่มีสิงสารสัตว์ไม่มีงูพิษ ไม่มีผู้ก่อการร้าย ไม่มีผีไม่มีปีศาจ แต่สิ่งที่คุกคามเธอและเธอรู้สึกว่าเป็นอันตรายที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ความคิด พอเหลือตัวคนเดียวล้วนๆอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมืด ความคิดมันปรุงทันที พอมันปรุงขึ้นมาเธอเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนมากเนื่องจาก จิตมันไม่รู้จะไปไหนความคิดมันจึงมีพลัง ปรุงไปถึงเรื่องไหนมันปรากฏภาพสิ่งนั้นชัดเจนขึ้นมาในห้อง คิดถึงใครภาพคนนั้นโผล่มาทันที เธอตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน นี่คือพลังของความคิด ซึ่งคนเคยผ่านคอร์สเจริญวิปัสสนากรรมฐานจะรู้ว่าอันนี้ธรรมดา อาตมาก็เคยเป็นมาแล้ว ในยุคต้นที่ไปเดินธุดงค์เนี่ย มีอยู่วันหนึ่งอาตมาคิดถึงโยมแม่ กำลังเดินจงกรมแล้วก็จิตมันก็แวบคิดถึงโยมแม่เกิดปีติจนน้ำตาไหล อยากแบ่งบุญให้แม่ จะได้แม่อยู่ไม่ทัน อุตส่าห์ให้เราได้บวช ในวันที่ลูกมาประพฤติปฏิบัติธรรมขั้นอุกฤษที่สุดลูกรู้สึกว่าอิ่มเหลือเกินอยากแบ่งบุญที่ ลูกคิดว่าดีที่สุดให้แม่ ปรากฏว่าแม่ไม่อยู่ จิตมันก็ หวั่นไหวขึ้นมาสะเทือนสะท้อนใจกินแหนงแคลงใจ พอเงยหน้าจากทางเดินธุดงค์ปรากฏว่ารูปโยมแม่ ยืนสูงค้ำต้นไผ่เลย เลยต้นไผ่ขึ้นไปข้างบน อาตมาก็อึ้ง ทำไมแม่มาอยู่นี่ เอาละเว้ย จะเอายังไงเนี่ย ทำไมแม่เราเป็นยักษ์มายืนอยู่ ทางเดินจงกรมของเราเนี่ยยืนค้ำเลย แล้วจู่ๆอาตมาก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ตามดูลมหายใจตามที่ครูบาอาจารย์บอกตามดูตามรู้ลมหายใจ พอตามดูตามรู้ลมหายใจสักพักหนึ่งเงยหน้าแม่ก็หายไป อาตมาถึงได้รู้ว่าอ๋อนี่เองที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ระวังนะจิตมันจะปรุง ปรุงแต่ง จินตนาการ ฉะนั้นพอเราได้อยู่กับตัวเองล้วนๆในพลังของจิตมันจะมีพลังมากเพราะอะไรเพราะว่าเขาห้ามพูด ห้ามอ่าน ห้ามติดต่อมันก็เหลือช่องทางเดียวที่เราปิดมันไม่ได้คือจิต จิตก็จะปรุงแต่งก็จะจินตนาการไป ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันพออยู่ในคุกคนเดียวนะ ยี่สิบนาทีเท่านั้นเธอเกือบฆ่าตัวตายเพราะอะไร มันปรุงมันแต่งไปหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอต้องเข้ามาอยู่ในคุก แค้นสุดแค้นโกรธสุดโกรธ อยากจะ แหกกรงขังออกไป รบราฆ่าฟันกันให้ตายตกไปตามกัน ทีนี้เธอเธอคิดถึงอะไรภาพสิ่งนั้นก็ปรากฏโชะโชะโชะไม่รู้ว่ามันคืออะไร นึกขึ้นมาได้ว่าเราเคยเจริญสติก็เลยเดินจงกรมอยู่ในห้องขัง เดินมาเดินไปเดินไปเดินมาปรากฏว่าจินตนาการความคิด มันพังลงไป เธออยู่กับปัจจุบันขณะล้วนๆเลย จู่ๆขนลุกขนพองทั้งเนื้อทั้งตัวทั่วสารพางกายน้ำตาไหลพรากพรากพราก จากนั้นเธอนึกถึงหน้าครูบาอาจารย์ที่เคยไปปฏิบัติมา นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงหลวงปู่นึกถึงหลวงพ่อ นึกนึกนึกถึงหน้าครูบาอาจารย์คนไหนเธอก็ร้องห่มร้องไห้ จากเดินจงกรมปั๊บก็นั่งสมาธิ เธอบอกว่าในชีวิตหลังจากมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วแทบไม่เคยเอากลับไปทำแต่สองอาทิตย์นั้นเธออยู่ในคุกยังมีความสุขที่สุด เธอเล่าว่าไม่เคยหลับอย่างเป็นสุขเท่าตอนอยู่ในคุกเลย เพราะอะไร เพราะว่าเป็นการหลับหลังการเจริญสตินั่นเอง อาทิตย์ต่อมาจึงได้รับสมุดปากกา ผู้หญิงคนนี้จึงเขียนเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้พบในคุก พอกลับออกมาไม่โกรธไม่แค้นใครเลย เธอกลับบอกว่าโชคดีเหลือเกินที่ได้เข้าคุกครั้งนี้ เพราะอะไร เพราะได้เห็นแล้วว่าแท้ที่จริงใครที่รักตัวเอง ได้เห็นแล้วว่าแท้ที่จริงตัวเองนั้นเป็นที่พึ่งของตัวเองได้หรือไม่ ได้เห็นแล้วว่าแท้ที่จริงที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมมานั้นจะเอาไปใช้ตอนไหน เธอจึงเรียกคุกแห่งนั้นว่าอะไร เธอเรียกว่าตารางวนาราม คุกนะ เรือนจำวนาราม เธอบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดที่ได้ไปอยู่ในเรือนจำวนาราม ตอนนี้เลยเขียนบันทึกเป็นเล่มๆนะส่งมาให้อาตมาอ่าน เธอบอกว่าไม่มีความสุขขนาดนี้มาก่อน เพราะได้มีเวลาตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างแท้จริง และปฏิบัติล้วนๆเลย ครั้งเดียวกลายเป็นการปฏิบัติเดียว และได้ค้นพบความสุขที่แท้จริง สุขจนกระทั่งว่า ต้องร้องไห้อยู่คนเดียว กลั้นเอาไว้ไม่ไหวเพราะพลังงานแห่งความสุขนั้นไหลหลั่งทางโท้นออกมาจากข้างใน ออกมาทางน้ำตา เป็นการร้องไห้ที่มีความสุข เราร้องไห้กันบ่อยครั้งนะ แต่มีกี่ครั้งที่เราร้องไห้แล้วเราปีติยินดีเรามีความสุข คนโดยมากเมื่อร้องไห้ก็เจ็บช้ำน้ำใจ ทุกข์ตรมข่มไม่ มีไม่กี่ครั้งที่เราจะร้องไห้อย่างมีความสุข ฉะนั้นเมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ บางครั้งเราจะสัมผัสได้ถึงความปีติเบิกบานสำราญใจ จนกระทั่งน้ำตาไหลออกมา เป็นน้ำตาแห่งความสุข อันนี้ท่านเรียกว่าเป็นน้ำตาที่ใช้ชำระบาปได้ นี่คืออานิสงส์ที่เห็นชัดในปัจจุบันขณะ คือเราจะมีความปีติ จะมีความเบิกบาน จะมีความสดชื่นรื่นเย็นในชีวิต ถ้าเราปฏิบัติจริงๆแล้ว ตอนนี้ถึงแม้จะไม่เห็นอะไร แต่ สิ่งที่เราทำเอาไว้จะไม่สูญหายอย่างแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นอย่างนั้น นะ ธรรมะที่เราได้เรียน การเจริญสติที่เราได้ปฏิบัติ ตลอดจนถึงประสบการณ์ที่เราได้รับ ไม่สูญหาย แต่เขารออยู่ เขารอถึงจังหวะอันเหมาะอันควรแล้วจะแสดงตัวออกมา ฉะนั้นเราทุกคนในชีวิตที่ผ่านมาได้สั่งสมอะไรมามากมายเหลือเกินนะ เราเรียนเรื่องนี้ เราฟังเรื่องนั้น สะสมความชำนาญเรื่องโน้น บางทีเราไม่คิดหรอกว่ามันจะใช้อะไร มองไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันจะมีประโยชน์ตรงไหน แต่เชื่อเถอะ วันหนึ่งจะถึงเวลา ที่เราจะได้เห็นคุณค่า หรือ ได้เห็นถึงความน่าเสียใจของสิ่งที่เราได้เผลอทำเอาไป ได้ได้เผลอทำลงไป ครั้งหนึ่งตอนที่สตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออก ไม่ใช่ถูกไล่ออก ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัย เขาเดินผ่านห้องเรียนห้องหนึ่งซึ่งเรียนวิชา calligraphy ซึ่งก็ได้แก่วิชาศิลปะการคัดลายมือ วิชานี้ไม่มีหน่วยกิตไม่มีดีกรีไม่มีประกาศนียบัตรแต่สตีฟ จ็อบส์ไปลงทะเบียนเรียนด้วยความสุข ด้วยความสำราญเบิกบานใจจนจบคอร์ส แล้วพอจบมาปั๊บเพื่อนถามว่าแกจะเอาไปทำอะไร ประกาศนียบัตรก็ไม่ได้ ดีกรีก็ไม่มี และลงเรียนลงทะเบียนเรียนตั้งเทอมหนึ่ง สตีฟ จ็อบส์ก็บอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปทำอะไร รู้แต่ว่า ตอนเรียน โคตรมีความสุขเลย เขาเรียนอย่างมีความสุขไม่มีใครบังคับ อยู่ต่อมาเมื่อสตีฟ จ็อบส์ตั้งบริษัท Apple แล้วก็กลายเป็นนวัตกรผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกไปชั่วนิรันดร์กาลอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นะ Apple วัน Apple ทู Apple ทรี จากนั้นจึงมาถึงคอมพิวเตอร์สำหรับนักออกแบบที่สำคัญมากๆและส่งอิทธิพลกับ วงการคอมพิวเตอร์จนถึงทุกวันนี้ Macintosh ในการผลิต Macintosh นั้นสตีฟ จ็อบส์คิดเสมอว่าอะไรคือความแตกต่าง จากคอมพิวเตอร์ทั่วๆไป วันหนึ่งขณะที่กำลังคิดมาคิดไปคิดไปคิดมาจะหาจุดเด่นจุดเน้นจุดขายของ Macintosh ประสบการณ์เดิมก็หวนกลับมาในจังหวะที่เหมาะที่สุด สว่างโพลงขึ้นมาว่าเอ๊ะ ครั้งหนึ่งเราเคยเรียนวิชาคัดลายมือ แกเด้งจากเตียงเลย หยิบกระดาษมาแล้วนั่งคัดลายมือ จากนั้นส่งให้ฝ่ายวิศวกร นำไปออกแบบเป็นฟอนต์หรือตัวอักษร และดังนั้น Macintosh จึงเป็นที่มาของแบบอักษรที่สวยที่สุดในโลก จนกระทั่งว่า Microsoft เองก็มาขอก๊อปไปใช้ แล้วสตีฟ จ็อบส์ก็เคืองบิลเกตมากที่มาก๊อปปี้ของเขาไป และโลกทั้งโลกที่ใช้โปรแกรม Microsoft ก็ได้ใช้ ศิลปะการคัดลายมือของสตีฟ จ็อบส์มาจนกระทั่งทุกวันนี้ เห็นหรือยัง สิ่งซึ่งเราไปเรียนรู้เอาไว้ โดยที่ในขณะที่เรียนรู้มองไม่ออกว่ามันจะนำไปสู่อะไร แต่ถ้าเราได้ทำสิ่งนั้นอย่างดีที่สุดวันหนึ่งจะถึงเวลาที่มันแสดงถึงความสำคัญของตัวเอง อย่างเหมาะสม สตีฟ จ็อบส์เล่าเอาไว้ในวันที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดว่า ช่วงที่เขาไปลงทะเบียนเรียนวิชาศิลปะการคัดลายมือ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะนำชีวิตเขาไปสู่อะไร แต่ ตอนที่เขาเรียนนั้นเขาเรียนด้วยความรัก และเขาทำอย่างมีความสุข ต่อมา เมื่อศิลปะการคัดลายมือกลายเป็นหัวใจสำคัญของคอมพิวเตอร์ Macintosh และทำให้สตีฟ จ็อบส์กลายเป็นไทคูนในวงการเทคโนโลยี คือกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีตั้งแต่อายุยังน้อย และก็ได้รับการจับจ้องมองจากสื่อทั่วโลกเลย คนคนเดียวนี้ขึ้นปกนิตยสารไทม์เกินห้าครั้ง ตอนนั้นอายุเขายังไม่ถึงสามสิบด้วยซ้ำ เขาบอกน้องๆในวันรับปริญญาว่า ชีวิตของคนเราก็เหมือนการเชื่อมจุด เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำ คือจุดแต่ละจุด มันจะเชื่อมเราไปสู่อะไรในอนาคต เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเรามองจาก อนาคตย้อนกลับมาข้างหลัง เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเราถึงจะเห็นคุณค่าของจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดว่ามันได้มีส่วนเติมเต็มชีวิตเราอย่างไรบ้าง ฉะนั้นถ้าเรากำลังเขียนจุดไหนลงไปในชีวิต จงบรรจงเขียนจุดจุดนั้นอย่างดีที่สุดเพราะวันหนึ่งถ้ามันเชื่อมไปหาอะไรก็ตาม มันจะได้เป็นการเชื่อมจุดที่สมบูรณ์แบบที่สุด นี่คือคติธรรมที่สตีฟ จ็อบส์เขาบอกน้องๆเพราะฉะนั้นเขาทำอะไรก็ตามเขาจึงประสบความสำเร็จเพราะเขาทำมันอย่างดีที่สุดด้วยความรักและทำอย่างมีความสุข ประสบการณ์นี้สอดคล้องกับประสบการณ์ของเจ้าชายสิทธัตถะต่อมาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งหนึ่งเมื่อพระชันษาเพียงเจ็ดขวบ พระองค์ท่านได้ติดตามพระราชบิดาไปในพิธีวปะมงคลแรกนาขวัญ ขณะที่พระราชบิดาทรงเป็นประธานในพิธีวปะมงคลแรกนาขวัญพระราชบริพารบรรดามีทั้งหมด เฝ้าแหนพระราชบิดาพระเจ้าสุโธทนะ แล้วก็ดู พิธี ดูพระราชพิธี ด้วยความ สนอกสนใจเจ้าชายน้อยของเราทรงปลีกพระองค์ออกมานั่งอยู่ใต้ต้นหว้า และเมื่อไม่รู้จะทำอะไรดีจึงทรงหลับพระเนตรลง นั่งคูบัลลังก์คือขวาทับซ้ายประสานมือไว้ตรงหน้าตัก ตามดูลมหายใจตามดูตามรู้ไป จนกระทั่งจิตของพระองค์นั้นยังลงสู่ความสงบ เป็นความสงบอย่างลึกซึ้งที่เราเรียกกันว่าการบรรลุปฐมฌานซึ่งเป็นสัมมาสมาธิขั้นที่หนึ่ง เจ้าชายน้อยของเราอยู่กับความสงบอย่างนั้น จนกระทั่งพระราชพิธีนั้นสำเร็จเสร็จสิ้น และพระองค์ก็เสด็จดำเนิน ตามเสด็จพ่อกลับพระราชวัง ประสบการณ์เจ็ดขวบไม่รู้ว่าจะนำพระองค์ไปสู่อะไรนะ ต่อมา เมื่อ พระชนมายุยี่สิบเก้าพรรษาตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวช ทรงลองผิดลองถูกกับเจ้าลัทธิคณาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย หกปีนะ ทดลองทุกสิ่งทุกอย่าง ล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งพระองค์สรุปว่า ในโลกนี้ไม่มีใครอีกแล้วที่จะ ทุ่มเท ศึกษาค้นคว้าแสวงหาทางดับทุกข์ได้อุกฤษ ยิ่งไปกว่าเรา แต่ทำถึงขนาดนี้เราก็ยังไม่ได้บรรลุนิพพาน นั่นหมายความว่าที่ทำมาทั้งหมดน่าจะไม่ถูกต้อง และพระองค์ก็หวนคิดถึง ทางออก พระองค์ก็ถามตัวเองว่ามีทางอื่นอีกไหม มีทางอื่นอีกหรือเปล่าคิดมาคิดไปคิดไปคิดมาแล้วในจังหวะเวลาที่เหมาะควรเขาเรียกว่า timing จังหวะเวลาที่เหมาะควร มาถึง พระองค์ก็หวนคิดถึงประสบการณ์ในวัยเยาว์ตอนนั่งนับลมหายใจเล่นๆอายุเจ็ดขวบ ความสุขความสงบครั้งนั้นหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พอพระองค์ตระหนักรู้ถึงประสบการณ์คราวนั้น จึงตกลงใจว่าเอ๊ะ หรือว่าการนั่งสมาธินั่น จะเป็นหนทาง สำหรับบรรลุ นิพพาน พอระลึกขึ้นมาได้อย่างนี้ปั๊บ ตัดสินพระทัยทิ้งทุกวิธีการเลย กลับมาเสวยพระกยาหารอาบน้ำชำระพระวรกาย และเย็นวันนั้นตัดสินพระทัยใช้วิธีของพระองค์เองซึ่งไม่ได้รับอิทธิพลจากใคร นั่งลงที่ควงโพธิพฤกษ์ในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้าปี หัวค่ำพระองค์ก็เริ่มตามดูตามรู้ลมหายใจ จนกระทั่ง ก่อนอรุณรุ่งในที่สุดพระองค์บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้อริยสัจสี่ซึ่งเป็นความจริงแท้ที่ไม่ผันแปรอีกต่อไป ทรงเปลี่ยนสถานภาพจากพระโพธิสัตว์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากปุถุชนเป็นอารยชน จากคนมีกิเลสเป็นคนไร้กิเลส พระองค์จึงมีพระสมัญญานามว่าสัมมาสัมพุทธะแปลว่าตรัสรู้โดยชอบ ด้วยพระองค์เอง สัมมา โดยชอบ สัมตัวเนี้ยแปลว่าด้วยตัวเองพุทธะก็คือตรัสรู้ ถามว่าทำไมต้องตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ก็เพราะว่าวิธีการตรัสรู้คือการเจริญอานาปานสตินั้นเป็นประสบการณ์ตรงของพระองค์เองล้วนๆพอตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็กลายเป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาเอกของโลกมาจนถึงทุกวันนี้ เห็นคุณค่าของการเชื่อมจุดหรือยัง จุดจุดหนึ่งซึ่งพระองค์ท่านเคยเชื่อมเอาไว้ตอนอายุเจ็ดขวบ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะนำไปสู่อะไร แต่แล้ววันหนึ่งมันก็นำพระองค์ท่านมา สู่การเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นชีวิตของเรานั้น ในแต่ละขณะแต่ละขณะเรากำลังเชื่อมจุด เราไม่รู้หรอกว่าจุดจุดหนึ่งจะนำเราไปสู่อะไร ครั้งหนึ่งตอนอายุสี่ขวบเด็กชายถวัลย์ดัชนีจิตรกรเอกของโลกคนเนี้ย เป็นคนเชียงราย เคยตามแม่ไปที่วัด มุงเมือง ในขณะที่แม่กำลังถวายสังฆทานกับหลวงลุง เด็กชายถวัลย์วิ่งลงจากกุฏิ หยิบได้ถ่านก้อนหนึ่ง จากนั้นละเลงกำแพงสีขาวของหลวงลุง กลายเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ ยึกยือเป็นไส้เดือน พอโยมแม่ถวายสังฆทานเสร็จเดินลงมาพร้อมหลวงลุง โยมแม่เห็นผลงานจิตรกรรมครั้งแรกของลูกตกใจ ด่าลูก หลวงพ่อบอกโยมอย่าไปว่ามัน ดูแลดีๆนะโตขึ้นเขาอาจจะเป็นจิตรกรเอกของโลกก็ได้ และทุกวันนี้เป็นยังไงถวัลย์ดัชนีเป็นจิตรกรเอกของโลก ขายภาพบางภาพราคาถึงสองร้อยล้านนะ มีภาพอยู่สองภาพที่อาจารย์ถวัลย์ดัชนีให้เพื่อนไป ตอนเจอวิกฤตเศรษฐกิจปีสี่สิบ บอกว่าให้เพื่อนเอาไปขาย กู้วิกฤตเศรษฐกิจให้บริษัท เพื่อนคนนี้ชื่นชมในงานศิลปะเก็บงานศิลปะของจิตรกรของไทยชั้นนำเอาไว้มากมายเป็นพันชิ้น เลยไม่ขายเลยเก็บไว้อย่างดี พอผ่านพ้นเศรษฐกิจมา อาตมาพบเขาครั้งล่าสุดก็บอกว่า ได้มาสองชิ้น ตอนนี้สองชิ้นนั้น ตก ชิ้นหนึ่งสองร้อยล้านเขามีอยู่สองชิ้น เขามีเงินอยู่ถึงสี่ร้อยล้านจากภาพนั้น เห็นไหม ใครจะไปรู้ ว่าเจ้าเด็กคนหนึ่งซึ่งเชื่อมจุดครั้งแรกด้วยการเอาก้อนถ่านไปละเลงบนกำแพงจะกลายเป็นจิตรกรเอกของโลกไปแล้ว นี่ อาจารย์ถวัลย์ดัชนีเขียนไว้ในประวัติของท่าน ประวัติการแสดงนิทรรศการเดี่ยวนะ ครั้งแรกแสดงตอนอายุสี่ขวบ ที่ไหน บนกำแพงวัดมุงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ชีวิตคือการเชื่อมจุด เราไม่รู้ ว่าวันนี้ เราทั้งหลาย มาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันหรือมหาวิทยาลัยพุทธเศรษฐศาสตร์ เราจะมีเวลาแค่สองวัน แต่สองวันนี้ ในอนาคตอาจจะเชื่อมโยงไปสู่อะไร ถ้าโยมทุ่มเทกับมันอย่างดีที่สุด ผลที่ ผลิดอกออกผลออกมาก็จะเป็นผลที่น่าชื่นชม เหมือนเจ้าชายน้อยของเรา ที่มีความสุขกับลมปราณสุดท้ายก็เชื่อมไปสู่การเป็นพระพุทธเจ้า เหมือนสตีฟ จ็อบส์ที่มีความสุขกับการคัดลายมือสุดท้ายก็เชื่อมไปสู่การเป็นยักษ์ใหญ่ไทคูนแห่งวงการคอมพิวเตอร์ของโลก หรือเหมือนถวัลย์ดัชนีที่มีความสุขกับการละเลงก้อนถ่านบนผืนกำแพงสุดท้ายก็เป็นจิตรกรเอกของโลก ดังนั้นสองวันนี้เราจะอยู่ระหว่างการเชื่อมจุดของชีวิต เราไม่รู้หรอกว่าภาพที่สำเร็จเสร็จบริบูรณ์ออกมาแล้วจะเป็นภาพอะไรเราไม่รู้ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อภาพภาพนั้น กลายเป็นภาพที่เสร็จสมบูรณ์แล้วและเรามองย้อนกลับมาข้างหลัง แต่ในระหว่างที่เราไม่รู้ เราก็ควรจะทำปัจจุบันขณะของเราคือที่นี่และเดี๋ยวนี้ให้ดีที่สุด เผื่อว่าวันหนึ่งผลของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี้ผลิดอกออกผลมา เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ ว่ารู้อย่างนี้ฉันทุ่มเทตั้งแต่ตอนนั้นก็ดีแล้ว แต่ถ้าเราทุ่มเทอย่างดีแล้วพอวันหนึ่งภาพร่างของเราได้เชื่อมกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์ เราก็จะได้ ปรีเปรมกับความพยายามของเราว่า ก็สมแล้วที่ฉันได้รับผลที่ดีที่สุดเพราะตอนนั้นฉันก็ตั้งใจอย่างดีเลยทีเดียว ดังนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายมาสมาทานพระกรรมฐาน ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเข้าสู่โมงยามของการฝึกเจริญสติ อาตมาในฐานะของเจ้าของสถานที่ในฐานะของครูบาอาจารย์ผู้เป็นกัลยาณมิตร ก็ขอให้กำลังใจ ให้เธอทั้งหลายทุ่มเทประพฤติปฏิบัติอย่างดีที่สุด ขณะเดียวกันก็ขออัญเชิญเอาคุณพระรัตนตรัย มาอำนวยอวยพรให้เธอทุกคน มีสุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงสมบูรณ์สามารถประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ให้ตลอดปลอดภัยตั้งแต่ต้นจนถึงวันสุดท้ายโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเธอ